จากกลุ่มเลี้ยงสัตว์เล่ร่อนนะคะรวมกลุ่มขึ้นมาเป็นสังคมเมือง จากเมืองก็ขึ้นเป็นขยายเมืองออกไปเรื่อยๆขึ้นสู่ความเป็นการปกครอง ราชวงศ์สามราชวงศ์อันมีเซี่ยซางแล้วก็โจ ซึ่งมีการวางระบบในการบริหารบ้านเมือง ขึ้นเป็นครั้งแรกถ้าพูดไปแล้วเนี่ยนะคะชาวจีนรู้จักในการบริหารบ้านเมือง มากว่า สามพัน ปีแล้ว นะเริ่มมีการวางระบบ เสมือนหนึ่งเมื่ออยู่กันเป็นชุมชนนะแล้วก็มีการพัฒนาทางด้านเกษตร มีการ ทอเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม มันเหมือนมีความเจริญขึ้นเรื่อยๆมีการเลือกทำเลถิ่นที่อยู่อาศัยมีการพัฒนาให้การศึกษา มันก็เป็นระบบสังคมเมือง นะมันมีอำนาจมากขึ้นมีพวกพ้องมากขึ้น ก็เกิดความวุ่นวาย มีการแข่งแย่งตามมานะเสมือนหนึ่งสังคมมันก็ซับซ้อนขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา ในสมัยราชวงศ์โจ นะคะก่อนที่จะเข้าสู่ราชวงศ์โจนั้นก็คือปลายราชวงศ์ซาง ซึ่งปรากฏในประวัติศาสตร์และเราก็ดูภาพยนตร์กันหลายเรื่องด้วยนะคะซางโจ้อ๋องทรราช ซึ่งปรากฏอยู่ในเรื่องนาจา ถ้าใครรู้จักนาจาจะรู้เลยว่าคืออยู่ในยุคสมัยนี้แหละค่ะซางโจ้อ๋อง ทางด้านตะวันตก เฉียงเหนือของเมืองเฉาเกอเฉาเกอเนี่ยนะคะเป็นเมืองหลวงเก่าแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะถ้าจะไปเที่ยวเราก็คงไม่เห็นอะไรแล้วนะคะแต่พอจะอนุมานได้ว่าเซียนยางหรือเฉาเกอนั้นอยู่ที่ไหน ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือ มีเมืองอยู่เมืองหนึ่งปกครองโดยโจอูหวัง ซึ่งต่อมาเนี่ยนะคะก็ก่อตั้งราชวงศ์โจ อย่าไปสับกันนะคะซางโจอ๋องกับโจอูหวังคนละคนกัน ซึ่งต่อมาก็มาเป็นโจกงเจียงไท่กง เจียงไท่กงก็คือผู้ที่เข้ารับราชการเป็นเสนาบดี ซึ่งอายุตอนนั้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ ซางโจ้อ๋องเป็นทรราชตัวจริงโดยนิสัย อาจจะเป็นได้เป็นคนเกเร คือพูดง่ายเป็นลูกกษัตริย์นะคะก็ค่อนข้างจะเกเรทีเดียวก็ได้สนมมาอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าต้าจี เรารู้จักเตียวเซียน รู้จักไซซี หญิงงามหลายคนทีเดียวที่ทำให้เมืองล่มสลายลง เตียวเซียนก็ดีไซซีก็ดี เสมือนหนึ่งเป็นจารสตรี มีแผนการนะคะที่จะแก้แค้นหรือทำให้เมืองล่มสลาย แต่ว่าต้าจีไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่านิสัย หรือว่าเป็นเพราะว่าเป็นแผนการ ทำให้ซางโจ้อ๋องมัวเมาไม่ว่าราชการแผ่นดินรังแกประชาชนไม่ไม่สนใจผู้คนจะอดอยากเศรษฐกิจบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรปัญหาบ้านเมืองปล่อยให้เสนาบดีแก้ไขกันเอง แต่ก็นั่นแหละค่ะในช่วงนี้ ก็จะเกิดบุคคลสำคัญหลายคนทีเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นปีก้านเสนาบดีคนสำคัญซึ่งต่อมาได้รับการยกย่องเป็นไฉสิงเอี้ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ปีก้านผู้นี้ถูกควักหัวใจนะเพียงแค่ว่าอยากจะดูซิว่าหัวใจของคนดีเป็นอย่างไร นะแต่ว่า เรื่องราวตอนนี้มันก็จะผสมผสาน เป็นพงศาวดารเป็นตำนานมีเรื่องอภินิหาร บางก็บอกว่าตาจีนั้นเป็นปีศาจจิ้งจอก อาจจะเป็นคำด่าก็ได้ค่ะผู้หญิงที่ล่อลวงให้ผู้ชายลุ่มหลงก็เรียกว่านางจิ้งจอก เพราะว่าต้าจีนี้เป็นคนแรกเลยนะคะที่บอกว่าเสมือนนางจิ้งจอกที่ล่อลวงเพราะว่ากินมนุษย์เนื่องจากเอาเนื้อมนุษย์การลงโทษนะคะเอาเนื้อมนุษย์มานาบกับเด็กร้อนๆกินเนื้อมนุษย์นะกินสุรามีบ่อสุราทำอะไรที่ผิดมนุษย์ธรรมดา นอกเหนือจาก นิสัยผิดมนุษย์มนาแล้ว ต้าจีพันเท้าค่ะแล้วก็อ้างว่าผู้ดีเนี่ยต้องพันเท้าให้เหลือเท้าเล็กนิดเดียว แต่ผู้คนก็นินทาว่าร้ายนะคะบอกว่าเพราะว่าแปลงร่างเป็นคนได้ยกเว้นเท้ายังเป็นเท้าจิ้งจอกอยู่ อันนี้ก็เป็นที่มาของการพันเท้าของสตรีนับแต่นั้นมานะคะก็มาจากต้นกำเนิดจากต้าจีคนนี้ละค่ะ หญิงผู้ล่มเมืองเป็นคนแรก